ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2568 เกิดการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชา บริเวณพื้นที่ชายแดนอันเป็นที่พิพาทมายาวนาน ระหว่างสองประเทศคือไทยและกัมพูชาโดยความรุนแรงของเหตุการณ์ขยายตัวรวดเร็วจากการยิงปืนเล็กกลางไปสู่การปะทะด้วยอาวุธหนักรวมถึงการใช้เครื่องบินรบรุกรานเขตแดนของอีกฝ่าย ซึ่งถือเป็นการยกระดับสถานการณ์จนเกินขอบเขตขององค์การสู้รบชายแดนทั่วไป วันหนึ่งในช่วงเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 กองทัพไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 จำนวนหอกลำประจำชายแดนเพื่อเตรียมพร้อมกับการขึ้นบินในภารกิจที่ไม่ธรรมดา ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกใช้งานโดยตรงในการโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา การใช้ F-16 นี้ทำให้สถานการณ์บานปลายอย่างชัดเจน เพราะการโจมตีทางอากาศถือเป็นการยกระดับกว่าเฉพาะการปะทะที่พื้นดิน ทั้งสองฝ่ายได้กล่าวโทษซึ่งกันและกันเกี่ยวกับต้นเหตุขององค์การปะทะฝ่ายไทยกล่าวว่ากองทัพกัมพูชายิงปืนใหญ่และจรวดเข้าเขตไทยและใช้อากาศยานไร้คนขับ โดรน ลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนไทย ก่อนที่ฝ่ายไทยจะตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายล่วงล้ำเข้าพื้นที่ทับซ้อน และเป็นผู้เริ่มใช้กำลังภายในเขตแดนกัมพูชา ในช่วงที่ปะทะรอบแรกอย่างน้อย 6 จุดชายแดนถูกกระทบซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 209 กิโลเมตร 130 ไมล์ฝั่งไทยระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 คน โดยมากเป็นพลเรือนขณะที่มีการอพยพพลเรือนเป็นจำนวนมากจากพื้นที่เสี่ยง ในวันถัดไปข้อขัดแย้งขยายวงกว้างขึ้นทางด้านพื้นที่และช่วงเวลา ผลกระทบเชิงมนุษยธรรมเริ่มชัดเจนชาวบ้านในจังหวัดชายแดนของไทยต้องอพยพไปยังจุดพักพิงชั่วคราว เพราะเสียงระเบิดและเกรงว่าอาวุธหนักจะตกใกล้หมู่บ้าน โรงพยาบาลและสถานพยาบาลบางแห่งถูกกล่าวหาว่าเป็นเป้าหมายหรือได้รับความเสียหายจากการโจมตีซึ่งเพิ่มความวิตกให้กับชุมชนเมืองชายแดน ด้านการปกครองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐอย่างชัดเจน กัมพูชายื่นเรื่องต่อ United Nations Security Council UNSC ให้เรียกประชุมฉุกเฉินโดยกล่าวถึง การรุกรานทางทหารอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมาย ของไทยฝ่ายไทยเองก็อ้างหลักฐานว่ากัมพูชาได้ใช้จรวดและอาวุธหนักยิงเข้าเขตไทยและล่วงล้ำอำนาจอธิปไตยของไทย นอกจากนี้หลายประเทศออกคำเตือนนักเดินทางเช่นสหราชอาณาจักรแจ้งเตือนไม่ให้เดินทางไปพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยไม่ได้จำเป็น มีการเปิดเผยว่าไม่มีการระบุอย่างเป็นทางการว่า ภารกิจรอบที่ 3 ของ F-16 นั้นชัดเจนว่าเป็นช่วงเวลาใดและรายละเอียดอย่างไร เพราะฝ่ายไทยไม่ได้แถลงว่าเป็นรอบ 3 โดยชัดเจนแต่สื่อบางแหล่งอ้างว่าเป็นการบินเข้าทำลายฐานทัพหรือฐานยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาอีกครั้งในเขต Oddar Meanchey ทางตอนเหนือของกัมพูชาอย่างไรก็ตามสิ่งที่ชัดเจนคือการใช้อากาศยานรบเช่น F-16 ถือเป็นขั้นตอนที่ยกระดับด้านยุทธวิธีของไทย ขณะที่การรุกทางอากาศเริ่มขึ้นกองกำลังทั้งสองด้านยังคงใช้การยิงปืนใหญ่ จรวดและอาวุธหนักในหอลายจุดชายแดนซึ่งพื้นที่รวมถึงภูเขาและวัดโบราณที่อยู่ใกล้เส้นพรมแดน บริเวณดังกล่าวมีความอ่อนไหวทางประวัติศาสตร์ เช่นปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นวัดของโบราณติดชายแดนไทยกัมพูชา และเป็นหนึ่งในจุดที่เกิดการปะทะ หนึ่งในผลลัพธ์ที่มีตัวเลขชัดเจนคือ ฝั่งไทยมีการอพยพพลเรือนอย่างน้อย 138,000 คนจาก 4 จังหวัดชายแดนขณะที่ฝั่งกัมพูชามีรายงานการอพยพครัวเรือนหลายพันครัวและครอบครัวมากกว่า 1,500 ครอบครัวในเขต Oddar Meanchey ตัวเลขผู้เสียชีวิตแตกต่างกันไปตามแหล่งข่าว แต่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกัมพูชาว่าอย่างน้อย 13 คนรวมทั้งพลเรือน 8 คนเสียชีวิตใน 2 วันแรกขององค์การปะทะ ฝ่ายไทยอ้างว่ามีผู้เสียชีวิตรวมทั้งทหารและพลเรือนกว่า 30 คนในช่วงเดียวกัน สุดท้ายหลังการเจรจาโดยมีบทบาทของอันวาอิบราฮิม นายกมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน และการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและจีนจึงได้มีข้อตกลงหยุดยิงมีผลตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ข้อตกลงดังกล่าวเปิดทางให้มีการสื่อสารระหว่างสองฝ่ายและจัดตั้งกลไกตรวจสอบการยุติการยิง โดยสรุปเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งชายแดนที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างไทยและกัมพูชาได้ลุกลามไปสู่การปะทะเต็มรูปแบบซึ่งใช้ทั้งอากาศยานรบและอาวุธหนัก เป็นการส่งสัญญาณว่าเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีของกองทัพอย่างมีนัยยะ ทั้งนี้แม้จะมีการหยุดยิงแล้ว แต่ว่าบาดแผลด้านการเมืองทูต และภาพลักษณ์ต่อพลเรือนชายแดนยังคงต้องได้รับการเยียวยาอย่างยั่งยืน